สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาพูดเรื่องโลโว่นะครับ ใครที่ออกโลโว่นะครับ ใครที่คิดจะออกโลโว่นะครับ ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครออกแล้วก็ ให้ดูคลิปนี้นะครับ ว่าจะมีสาเหตุจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เอาประสบการณ์มาฝากนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าผมจะให้ดูอะไรนะครับ นะครับ ใครที่มีโลโว่น่าจะรู้นะครับ ว่าตรงนี้มีอะไรขาดหายไปบ้างนะครับ ถ้าใครที่เคยใช้คูโบต้าก็ไม่รู้นะครับ ใช้ยันมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าใครขับไปแล้วนะครับ เวลาเลี้ยวจะมีเสียงเหมือนคล้ายลูกปืนแตกนะครับ อาการนี้นะครับ มาดูกันนะครับ อันดับแรกก็เนี่ยครับ ตัวตึงแท็กนะครับ ขาดหายนะครับ ขาดนะครับ จะขาดประมาณนี้นะครับเนี่ย จะขาดประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็หลุดนะครับ พอตัวนี้หลุดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนี้ก็หลุดด้วยนะครับ ก็หักนะครับ ชิ้นนี้ครับ ของมากับรถหายนะครับ นี่ก็ถ้าใครไปกึ่งนะครับ เก้าร้อยครับ แถวบ้านผมนะครับ กึ่งมาได้ไถได้ ประมาณห้าไร่นะครับ เกี่ยวได้นะครับ แล้วก็หักนะครับ หักสภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีโลโบ้นะครับ ให้สั่งมาไว้เลยนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ถ้าเกี่ยวตัวนี้ก็ให้สั่งมาไว้นะครับ ผมแนะนำให้สั่งไว้นะครับ เกลียวตัวนี้นะครับ ถ้าลุงกึงทำให้ก็ห้าร้อยครับ แต่ชิ้นนี้นะครับเก้าร้อยครับ ใช้ได้แค่ห้าไร่เองนะครับ เราก็ ควรจะสั่งมาไว้นะครับที่ศูนย์นะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ สั่งมาไว้ตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็ไม่ได้ทำงานสามวันแล้วนะครับ เพื่อรอตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ก็คือประสบการณ์จริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ